คุณเขียวปลดหนี้
กลับมาแล้ว อีเขียวของเรากลับมาแล้วจ้า กับรายการเกษตรห้าห้าห้าปลดหนี้ชี้ช่องรวย
ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน เป็นอาหารพืชดินดีอย่ากลัว ฉีดใบมันแก้วใบถั่ว ฉีดใบมันแก้วใบถั่ว
ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน เยี่ยมซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ตร้าเยี่ยม
ดูดดูหัวของมันชื่นใจ มะนาวลูกเท่ากำปั้นฉีดต้นมันหัวโตก่อนใบฟักแฟงแตงโมลูกใหญ่ฟักแฟงแตงโมลูกใหญ่
เขียวแคปซูลนาโน ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโน
ฉีดข้าวโพดน้อยหน้าฝรั่งฉีด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมจีวรกิจพลวิเวชวินนะครับนี่คือรายการเกษตรกรห้าห้าห้าปลดหนี้ชี้ช่องรวยนี่คือความเปลี่ยนแปลงนี่คือความยิ่งใหญ่ของซุปเปอร์กรีนคุณเขียวซาเช่ฮิวมิกเอ็กซ์ต้า วันนี้ฮะเอาเรามาอยู่ที่คลองสิบสี่รังสิตนครนายกนะฮะมาอยู่ที่สวนของพี่เจริญและก็พี่สำรีนะครับนี่คือสวนส้มสิบกว่าไร่ นะครับความเปลี่ยนแปลง เริ่มจากสองปีที่แล้วพี่เข้ามาเจอซุปเปอร์กรีนของเราใช้แล้วเปลี่ยนแปลงอย่างไรวันนี้พี่ก็พร้อมจะบอกทุกเม็ดทุกมิติในการใช้และมันดีต่อระบบนิเวศวิทยาอย่างไรแน่นอนครับวันนี้อย่างที่บอกท่านประธานปักธงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผู้ชมนะเราจะก้าวสู่นะฮะโลกเวอร์นะครับแล้วก็ เอ ซี แน่นอนครับวันนี้เราก็มีผู้นำของเราคุณศักดาคุณหลุยนำซุปเปอร์กรีนของเราไปที่เวียดนาม นะฮะพอไปใช้แล้วเกิดผลที่ดีเยี่ยมและเกิดความสงสัยอยากจะมาเป็นปราชญ์อยากจะมารู้เทคนิคการใช้แล้วประสบความสำเร็จกับพี่น้องชาวไทยวันนี้นะฮะคนเวียดนามก็เลยมาเรียนรู้นะครับนำโดยท่านอาจารย์สุภกิจนะครับที่ปรึกษาบริษัทแล้วก็คุณเจนนี่ตัวแทนจากเวียดนามที่จะมาเรียนรู้เรื่องการใช้ซูเปอร์กรีนกับพืชต่างๆนะครับวันนี้ทั้งสองท่านอยู่บนเรือกับผมแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผมสวัสดีครับผมครับท่านอาจารย์สุภกิจอย่างที่บอกนะครับก็มาดูแลช่วยท่านประธานในการบริหาร
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
สายงานต่างประเทศใช่ไหมอาจารย์หรือว่าไงครับ
ครับผมก็มาช่วยก็ที่ผ่านมาก็เราคุยกับออสเตรเลียไปแล้วนะครับแล้วก็มาเลเซีย
อ่าครับผม ครับครับ
แล้วก็จีน
อืมอืม
นะครับ แล้ววันนี้ก็ได้เกียรติจากน้องๆจากเวียดนาม
ครับอาจารย์
นะครับซึ่งเอาของเราไปใช้แล้ว
อ่าครับ
แล้วก็สนก็อยากจะพัฒนาแล้วก็อยากศึกษาให้มากขึ้น
อืมครับผม
แล้วก็ดูซิว่าชาวเกษตรกรของคนไทยเราใช้ซูเปอร์กรีนแล้วผลออกมาเป็นอย่างไร
ครับ อืมนะครับผม
นะครับวันนี้ก็เลยน้องเจนนี่ก็มาร่วมกับเรา
ครับ ครับผม
ครับ
นี่คือสวนส้มครับ คุณเจนนี่วันนี้ที่มาวันนี้คืออยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับส้มบ้างครับ
Uh, Jenny, what uh, would you like to request learn about knowing about the orange,
The R
about the uh, orange plantation?
Orange.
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 Today's we are orange farm.
Orange. Oh, orange.
Orange.
I see.
Mm, okay.
So,
So, uh, any questions you wanted you want to learn about?
yes, of course.
Okay. Go and um, go ahead.
I
You translate that we are at the orange plantation
Yes, okay.
in in Vietnamese.
Ờ, xin chào, à, mình tên là Phụng, mình đến từ Việt Nam. Lần đầu tiên mình có mặt ở Thái Lan và hôm nay mình sẽ được thăm tham quan ờ, một nơi trồng cam và mình sẽ có thêm nhiều kiến thức và trải nghiệm để biết thêm những ờ, cái thông tin và cách sử dụng và hiệu quả mà người dân ở đây trồng cam như thế nào ạ.
Good.
ครับอาจารย์
ก็เขาได้แนะนำ
ครับครับ
ให้กับเอ่อชาวเวียดนามว่าวันนี้เราอยู่ที่นครนายก แล้วก็มาศึกษาเรื่องการฉีดซูเปอร์กรีน
อ๋อครับ ครับ
กับเอ่อฟาร์มออส้มเขียวหวานที่ที่นครนายกครับ
ส้มเขียวหวาน ครับผม ครับผม
ครับ
อ่านะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมนะนี่คือไร่ส้มเขียวหวานพี่เจริญครับ ตอนนี้อ่า ประมาณประมาณกี่ไร่ครับ
สิบสามไร่ครับ
สิบสามไร่นะครับ
ประมาณครับ
ผมเป็นส้มเขียวหวานพันธุ์อะไรครับพี่
พันธุ์ดำเนินก็เรียกพันธุ์ดำเนิน
นะครับ นี่คือส้มเขียวหวานพันธุ์ดำเนิน
พันธุ์ดำเนินครับ
ปลูกมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับพี่
สี่ปีแล้ว
สี่ปี
ครับ
ส้มของพี่สี่ปีเส้นทางนี้ให้ผลผลิตตั้งแต่กี่ปีพี่
ก็ประมาณสองปีกว่าๆก็ได้แล้ว
สองปีกว่าๆก็ได้แล้ว
ครับ
นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยปัญหาในการปลูกส้มของพี่นี่มีอะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับ ก็สมัยก่อนอ่ะปลูกแล้วมันลูกมันจะร่วงหมด
อืม
ลูกจะร่วงเยอะลูกเหลืองๆอ่ะเป็นเชื้อราร่วง
อ่าปัญหาลูกร่วง เป็นเชื้อรานะ
ครับ ครับ
อ่า ครับผม อ่ะนะครับ อาจารย์บอกนิดนึงเมื่อกี้ อ่า เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว
Uh, we are
อ่า เมื่อกี้ครับ เชิญครับ
uh, Jenny, we are here thirteen lights, okay?
Yes.
And he's been doing, the owner of the plantation, been doing for like four years. And um, for the past two years, they harvest the orange now. Before they use uh, the the super green, uh, the orange will uh, fall off before the, it's time.
Suffering.
Now they're using the uh, super green, and it kind of stay on the on the tree longer,
Longer.
longer, and uh, eventually when it, when it's longer, it get bigger and better yield of uh, juice.
Anh, sau khi tìm hiểu thì tôi được biết rằng người dân trồng cam ở đây á, thì à, họ sử dụng Um, Super Green cho mười uh, diện tích một một diện tích khá là lớn, đó là mười ba lai, đó là mười ba mười ba lai là ở Việt Nam á, thì tính là một lai là một nghìn sáu trăm mét vuông, thì đó mình sẽ nhân lên mười ba và cái, cái diện tích đây là rất là lớn. Và trước khi mà sử dụng Super Green á thì cây cam ở đây nó không có được tốt, trái nó có thể rụng nhanh và trái nó không có được to. Nhưng mà sau khi sử dụng Super Green á thì trái nó to hơn và sử dụng và nó có thể ở đậu ở trên cây lâu hơn bình thường. Ngoài ra thì người người dân ở đây đã trồng được bốn năm rồi, thì uh, theo uh, theo phương thức của họ thì họ sẽ thu hoạch sau hai năm. Và còn họ uh, how many times they spray on orange?
Okay, that, that will be next.
Okay, okay.
โอเคเขาก็ถามต่อว่าเอ่อแล้วก็ฉีดกี่ครั้ง
ครับ อ่าโอเคนะครับผมอ่าพี่เจริญนะครับ ปัญหานอกจากผลส้มร่วงเจออะไรไหมครับผม
ก็ดินเนี่ยบางทีดินมันใช้มานานแบบเนี้ย
อืมครับ
อ่ามันก็พาให้ดินเสื่อมสภาพอะไรเนี่ยมันใช้มานาน
อืม ครับผม นะครับแมงวันทองแมงวันทองมีเยอะไหม
ครับ มีครับมีช่วงไอ้เนี่ยแหละช่วงหน้าแล้งน่ะ
ครับ
ช่วงช่อมะม่วงออกเนี่ยมันจะมาตอมเยอะ
อ๋อก็คือว่ามันได้กลิ่นมันมาตอม
ครับ
พอโดนแล้วไปไงร่วงเลยป่ะหรือเสียเลย
เหลืองเลยลูกลูกส้มจะเหลืองเลยอะ
อืมอืมแสดงว่าส้มที่เนี้ยได้ผลผลิตทั้งปีถูกไหมพี่
ครับ
นะครับผม
ไป อาจจะได้สามผลนะ
อ่ะนะครับจากจากปัญหาที่พี่เจอเนี่ยพี่มาเจอคุณเขียวของเราเนี่ยพี่เปิดใจเพราะอะไรผมถามจริงพี่ดูอะไร
ปี ฮะก็ตอนแรกก็ดูที่ไอ้ที่โทรทัศน์อะถึงอ่าทีนี้ก็มาซื้อมาใช้ดูอะ
ครับครับ ครับ อ่าครับผม
อ่าก็รู้สึกว่าได้ผลดีอะ
ยังไงฮะมันมีความเปลี่ยนแปลงจากปัญหาที่พี่เจอเมื่อก่อนยังไงบ้างครับพี่หนึ่งก็คือ
เออลูกลูกไม่ร่วงแล้วลูกไอ้ติดลูกก็ดก
อ่าหนึ่งลูกไม่ร่วงสองดกอย่างที่เห็นใช่ไหม
เนี่ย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  อ่าอันนี้เห็นเนี่ยให้ได้
จากพุ่มหนึ่งสองสามสี่นี่คือเป็นช่อเลยใช่ป่ะ
ครับ
ขั้วเหนียวว่ากันเถอะ
ครับขวดเหนียวไม่ร่วง
อ่าฮะการแตกใบแตกยอดดีไหม
เยอะแตกเยอะ
อืมครับผมปัญหาแมงวันนี่ยังยังแก้ได้อยู่ไหม
ก็เอายามาล่อมันก็ตายเยอะเหมือนกันแหละ
ครับผม
เอาใส่ถุงไว้
อืมนะครับผม
ใส่ใส่นั่นแหละใส่ขวดไว้อะ
อ่าฮะตอนนี้คือใช้คุณเขียวมากี่ปีแล้วพี่
รู้สึกก็สองปีฝ่าแล้วมั้ง
สองปีนะครับนะครับ
สองปี
ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เจอพี่ศักดามาใช้คุณเขียวก็คือว่าหนึ่งนะครับปัญหาลูกร่วงของปัญหาผลส้มที่หมดไป
ครับ ครับ ครับ
สองก็คือว่าลูกหนาแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะขึ้น
ครับ เยอะ
ใบแตกสังเคราะห์แสงได้ดี
ดีครับดี
อืมครับผมผลผลิตนี่เพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยจากเมื่อก่อน
โอ้เยอะเลยล่ะหัวก่อนอาจจะได้สักสิบตันดูเนี่ยได้ได้ขึ้น
อ่ะให้เห็นภาพสิบไร่เมื่อก่อนได้สิบตัน
อ่า อ่า อ่าก็
พอมาใช้คุณเขียวของเรา
ได้สิบแปดตันนะปีเนี้ย
สิบแปดตันเพิ่มขึ้นมาอีกแปดตัน
ครับ
ลูกนี่ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
เกรดดีเลยใช่ไหม
ครับเบอร์งาเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์อะไรใหญ่ๆเนี่ยเนี่ย
ถือว่า big size อืมนะครับผม
Okay. Um, he's been doing using Super Green for past two years. Okay, and before he they he used a Super Green, He uh, uh, result or harvest like ten tons before, ten tons. And after after using Super Green,
Yes.
it's eighteen tons. Now per year they harvest three times a year, three times a year.
Three times one year.
So right, three times a year.
Yes.
So um, uh, yield more oranges. Okay, yield more, more production, more more outcome. And what after as well, uh, after he's been using Super Green,
Yes.
and uh, the problem of before the orange fall off the tree is no longer happen.
Yes.
Okay, and plus uh, the branches expand.
Yes.
Okay, the more expand, the more orange.
Yes.
Okay.
Okay. Um, sau cuộc nói chuyện với người nông dân ở đây thì tôi được biết thêm thông tin là thì một nếu như mà họ sử dụng Super Green á, với Super Green thì họ có thể thu hoạch một năm ba lần. Trước khi sử dụng Super Green thì họ đạt được cái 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 số lượng đó là mười tấn. Nhưng mà sau khi mà họ sử dụng Super Green thì số lượng tăng lên tới mười tám tấn. Ngoài ra thì khi mà họ sử dụng Super Green thì cái nhánh cây nó sẽ tàn nó sẽ rộng ra, nó sẽ có nhiều nhánh hơn và có sẽ có nhiều trái hơn và thu hoạch nó sẽ nhiều hơn. Đó là lợi ích của việc sử dụng Super Green.
เอาละครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพักตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปดูการสาธิตการฉีดเนาะแล้วไปชิมส้มนะพี่นะ
ได้ได้
อ่าวันนี้ฮะคำถามต่อไป
ครับ
นะครับก็คือว่าตอนนี้คืออย่างที่พี่บอกคือว่าพี่ใช้ซาเช่ก็คือหนึ่งซองผสมน้ำสามร้อยลิตร
สามสามสามร้อยลิตร
กี่วันฉีดทีครับพี่
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันฉีดทีฉีดตลอดไปใช่ไหม
ครับ ครับฉีดตลอด
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าทำให้ดินดีอะไรแบบเนี้ย
เห็นไหมดินดีแล้วก็ผลผลิตมันจะออกตลอดทั้งปีใช่ไหมสังเกตว่าเห็นไหมสังเกตเลยว่าปุ๊บเนี่ยหนึ่งเดือนเก็บทีลูกเล็กมันก็จะชุดออกมา
อ่า อ่า ครับ ครับ ครับครับ อ่า อ่าอ่าอ่าออกมาอีก
อ่าฮะครับผมแล้วผลสวยไหม
สวยครับสวยสวยนิ่มสวยเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้นั่นอ่ะไอ้ผิวก็สวยอ่ะ
ผิวแสดงว่าผิวสวยราคาจะดี
ผิวอ่ะ ค่ะ ดีครับ
และเข้ามาที่นี่พอรู้ว่าใช้ซูเปอร์กรีนปลอดสารพิษดิพ่อค้าคนกลาง happy ไหม
ครับ
happy เลยใช่ไหม
อ่าครับซื้อตลอดเลย
อ่าเห็นนะครับนี่คือข้อดีครับอาจารย์
เออ
Okay. Um, one sachet for three hundred liters of water. Okay, and they spray every fifteen days throughout the year, the whole year, because uh, the orange, uh, once the harvest, the a baby orange comes up.
Yes. Yes.
Okay, go ahead.
Um, về cách sử dụng Super Green với cây cam thì như người nông dân ở đây họ tư vấn cho cho tôi rằng thì uh, Super Green họ sẽ pha với nước và một một gói sẽ được pha với ba trăm lít nước. Sử dụng cho À, mình sử dụng cho cả một vườn cam và mình sẽ phun mười lăm ngày một lần, phun cả năm, bởi vì cam nó sẽ nó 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 nó, nó lớn lên, mình thu hoạch xong rồi nó sẽ lên mọc trái mới nữa và mình lại tiếp tục thu hoạch, thì một năm mình có thể thu hoạch khoảng ba lần. Đó là nhờ vào công dụng của Super Green. Trái có thể đậu lâu hơn, to hơn, cây có nhiều nhánh hơn và chúng ta có thể sử dụng được lâu, có nhiều uh, sản lượng hơn và hiệu quả tốt hơn ạ.
Okay, Xế Long Hưng.
ครับผมแม่อยากแปลเป็นจังเลยเนาะอ่านะครับอย่างที่บอกนะ
ครับ
คือที่ลูกสวยเดี๋ยวเราไปสัมผัสเองเดี๋ยวให้คุณเจนนี่
ครับ ครับ
แล้วก็พี่น้องที่เป็นผู้นำเวียดนามมาไปสัมผัสดูว่าผิวสวยลูกใหญ่อย่างไร
ครับ อ่า นะครับ
ทีนี้ สิบไร่นี่พี่ใช้ประมาณเท่าไหร่พี่
สิบไร่ก็ มันสิบถังอะ
สิบถัง
อ่าถังละสองร้อยลิตรอะ
ถังละสองร้อยลิตรนะฮะก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสิบซาเช่
อ่า
สิบ sachet.
อ่า
ได้สิบไร่อันนี้สูตรสำเร็จนะคุณผู้ชมนะ
ครับ ครับ
พี่ฉีดนี่คือยังไงฮะสเปรย์
ใช่
เบาๆสูงๆเลยยังไงวิธีการฉีด
ฉีด
ให้มันโดนใบหรือว่าโดนโคน
โดโดยทั่วคือว่าใช้เครื่องพ่นอ่ะ
เทคนิค อ๋อเป็นเครื่องพ่น
คือเครื่องเครื่องพ่นลากสายอ่ะ
ลักสายอ๋อปกติจะ
อ่าใส่ถังไว้นั่นอ่ะ
ตัวใหญ่เครื่องพ่นลักสายเป็นเครื่องเลยปื๊ดแล้วก็ซ้ายขวาปกติใช่ไหม
ครับตัวใหญ่ครับ ครับ อ่าสายสายสายไปเงี้ยสายสายอ่าเป็นละออง
สายสายลอยเป็นละอองใช่ไหมแล้วลงโคนลงพื้นไหม
ก็มันหยดลงเองอ่ะเดี๋ยวพอ
อ๋อโอเคเน้นละอองซ้ายขวาซ้ายขวาไป
เออ สายมาแล้วเดี๋ยวมันก็หยดลงอ่ะพอมันเปียกเออ
อ่าเดี๋ยวมันก็จะลงพื้นโดยปกตินะครับแสดงว่ารอบเดียว
ลงเปิด อ่า
รอบเดียวแล้ววน
อ่าฉีดทีละแถบฉีดทีละแถบเข้าร่องฉีดทีละแถบเลย
อ๋อ คือ
แถบปื๊ดนี่ก็ปื๊ดแล้วก็เข้าร่องใหม่
อ๋อจะไม่สายเลยใช่ไหมเอาเอาเน้นคือเป็นร่องเลย
ครับสาย อ่าเป็นร่องเลย
ร่องนี้เสร็จก็กลับมาอีกร่องหนึ่งไม่ซ้ำ
อ่าวน อ่าไม่ซ้ำ
รอบเดียว
อ่า
ครับผม
Okay, he spray uh, once a week, and uh, when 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 he sp- spray above the plant, above the tree, because the uh, the sprinkle need a sprinkle.
Yes.
Don't need to spray to the uh, the, the the
Yes. At the root.
no, they don't need to.
This it
Just above, above.
yeah, spread over.
Mm.
Okay. À, người nông dân ở ở đây họ phun thuốc Super Green ở bên trên của cây cam chứ họ không có phun ở bên dưới ạ.
อืมสั้นดีเนาะแต่ตรงนี้อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราลง
ครับ
ไปดูไหมอาจารย์พ่นอ่ะพี่ผสมเลยอ่ะเชิญนะพี่ศักดาทุกคนมาอ่ะผู้นำมามาลองสาธิตการการพ่นอ่าการการผสมให้เห็นก่อนซาเช่อ่ะขอหนึ่งอ่ะโอเค
ครับ
โอ้ตัวนี้เนาะที่จะไปสู่เวียดนามเนาะนะครับผมอ่ะ นะครับซาเช่อ่ะมาครับผมตอนนี้นะฮะที่จะนำทัพนะครับผม
ไป
นะครับอ่ะมาผสม อันนี้สาธิตสดครับ
Thirteen line, not thirteen.
Ten light. Huh?
อันนี้เป็นพี่ๆจากเวียดนามนะครับเทนะครับซาเช่นะครับหนึ่งซาเช่นะครับผสมน้ำได้สอง
สามร้อย
สองถึงสามร้อยลิตรแล้วฉีดพ่นได้ห้าถึงสิบห้าไร่ นะครับผมแล้วแต่พืชใช่ไหมพี่ตีนะฮะแล้วแต่พืชที่ลงส้มนี้คือค่อนข้างจะ ในการดูแลพิเศษ
ไม่ต้องเขย่ามันจะแตกตัว
อ่าเห็นไหมการแตกตัว
อ่า อ๋อ
ซูเปอร์กรีนของเราคือง่ายๆเลยว่า ลงปุ๊บจะแตกตัวไม่เป็นตะกอน
อ๋อ
เขาจะไม่ถึงสามวินาทีอ่ะโป๊ะไปเลย
อ๋อ
โนเขย่าอ่าไม่มีการตกตะกอนนะครับอันนี้เรียบร้อยนะ
อ๋อ
นี่ก็ต้องแบ่งตามส่วน
ปลอดภัย I see you right โอเคโอเค
เฮ้ยเยอะ
Wow. โอเค
น้ำจากคลองด้วยนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำสะอาดน้ำสะอาดเออ
โอเค น้ำสะอาดอ่า
Okay, go, Queen, go, go.
What should I โอเค ไม่เดี๋ยว อ่ะโอเคครับเทเลยนะ
ไม่หมดเพราะว่ามันต้อง
อ่ะ อัตราส่วน
ตามมาตามนิดเดียว
นะครับ
อ๋อนิดเดียวอันนิดเดียว
ใส่นิดเดียว
ข้อเดียวปกติคือชาวบ้านเขาจะเป็นรับเป็นข้อๆเพราะว่าบางทีเขาใช้เป้ยี่สิบลิตร
อ่า
นะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นสองร้อยลิตรก็ประมาณสิบป้องสิบส่วนนะฮะก็ประมาณมัดประมาณสิบส่วนนะครับผมอันนี้อยู่ประมาณนี้เหลือเฟือ
อ๋อ
นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าตีอัตราส่วนนะครับอ่ะตรงคอนะครับอ่ะ นิดนึง
Remember, remember the parts, three part, three part.
โอเค โอ้
เออ
นี่ก็
เอาน้ำทางนี้นะ
Three liters. Just use water from here.
I have
See how it's clear water?
คือน้ำนี่คือเขามั่นใจเขาก็ใช้น้ำนี้อยู่แล้วเพราะบางทีพวกนี้เขาจะมีวัดค่า
อืม
เขาจะมีวัดค่าน้ำด้วยครับ
ครับ
ความละเอียดบางทีมันจะมีความเป็นกรดเป็นด่างในพื้นที่เขาต้องวัดตลอดครับ ใช่ไหมพี่
น้ำนี้สะอาดน้ำเนี้ย
อ่าจะวัด
อ่า
Yeah, what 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 he trying to say is that the using is super green, it helps the environment, not just only uh, for the plants, for the environment.
Yes.
As you can see, the water is
Yes.
ที่ไหน
clear.
อ่ะแต่
Yes.
อ่ะ คือปกติจะใช้เรือนะครับใช้โบ๊ทในการฉีดนะครับเป็นฉีดอัตโนมัติแต่วันนี้โบ๊ทไม่ได้เอามานะครับแต่นี่คือก็สาธิตการฉีด อ้าวงานเข้า จะเลือกวันต้นเลย คือเนี่ยครับ
ครับ
ข้อดีคือว่าเนี่ยมันจะแตกตลอด
อืม
นี่คือข้อดีของซูเปอร์กรีนคือว่าถึงแม้ปกติส้มเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าเข้ามันดีจังหวะที่ออกลูกมันจะไม่แตกยอด
ฮะ
อันนี้คือมันจะพอฉีดปั๊บมันจะมีการแตก
อืม
ที่บอกว่าแตกออกดอกใบเยอะๆเนี่ยคือตัวนี้
คือว่าออกดอกใหม่อีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ย
อ่ะ อ่ะเห็นไหม
อืม
พอฉีดปุ๊บ
อ่า
มันก็จะขึ้นยอดแล้วแตกดอกดอกก็คือผลใช่ไหม
อ่า เนี่ย ครับครับ
อ่ะตลอดทั้งปี
เนี่ยเนี่ยออกดอกใหม่อีก
See that?
เนี่ย
แล้ว
สวย
อ่า
They're using super green. It's constantly um, breaking the branches. So now once one it one is the pubs and uh, the orange will come after.
Yes.
So the super green is give you the uh, result year round.
Ờ.
Go ahead.
Sau khi sử dụng Super Green á, thì các bạn có à, thể thấy là có nhiều nhánh cam hơn và hoa nó nở ra đẹp hơn, tươi hơn và nó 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 tốt hơn. Nhìn bạn có thể nhìn thấy nhánh thì bạn sẽ thấy nó, nó sự uh, hiệu quả của nó như thế nào ạ?
อ่ะเห็นไหมเนี่ยสังเกตไหมฮะเนี่ยเป็นดอกเสร็จแล้วเป็นเม็ดเลยใช่ไหมพี่นะ
อ่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ชุดหนึ่งเป็นสิบ
อ่านั่น
เห็นไหมเท่านี้
เนี่ยเดี๋ยวเม็ดเนี่ยเดี๋ยวออกแล้วเป็นเม็ดแล้วเนี่ย
ten ten orange
อ่าเป็นเม็ดแล้วเนี่ย
เนี่ย ten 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 one orange เนี่ย
Yes.
วิธีการมาดูส้มเนี่ยต้องแหวกเพราะว่าบางทีใบมันเยอะแต่ถ้าแหวกมาต้องถึงไม่ต้องแปลกใจว่าต้นหนึ่งมีสามสี่ร้อยลูกจริงๆนะ
มันจะสามสี่ร้อยลูกไอ้ลองลองก้มดูข้างล่างดิ
อ่ะลองดูฮะ
เราลองก้มดูข้างล่างดิเห็นลูกไหม
อย่า
ก้มดูเข้าไปอ่ะเราเราก้มดูก้มไปให้เขาก้มดูดิ
อย่าลอง ลองก้มดูอ่ะต้องก้มมาสัก
Hey, uh, bend bend
ลองก้มดูข้างล่างดิ
เบ็ดจ้ะ
bend down and look through it.
จ้ะโอเค
ลอง
โอ
That's the orange.
ก้มดูข้างล่าง้
ว้า
See the orange?
ก้มดูข้างล่างแล้วลูกเยอะ
เออไม่เข้าใจเนี่ย
ดูทุกต้นเลยเดินไปลองก้มดู
So many.
อ่าอันนี้กี่เดือนอีกกี่เดือน
อันนี้ นี่ประมาณสักแปดเดือนจะได้
อีกอีกกี่เดือนถึงจะเก็บได้
อ่ะเดือนหนึ่ง
อีกหนึ่งเดือน
เดือนหนึ่ง
This uh, one month they start harvest.
หนึ่งเดือนเก็บผลผลิต
That's what you just see.
ครับ
One month.
One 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 more one more month.
อย่า
One more month they start harvest.
One moment.
Mm.
สังเกตไม่เห็นอะไรแต่ถ้ายกครับลองยกดูครับเป็นร้อยฮะดูครับเป็นพวงเลยเห็นไหมนี่ฮะทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยทั้งนั้นเลยเห็นไหม เนี่ย เป็นร้อยเลยเนี่ยเป็นชุดเลยเห็นไหม เนี่ย เยอะมาก เห็นไหม
เนี่ยดูดูข้างล่างไม่ไม่เห็นหรอกว่ายก
Three
เนี่ยต้นแถวเนี้ยได้ถึงร้อยโลอ่ะ
yield one tree three hundred kilos of orange.
Ok, um, sau khi sử dụng Super Green thì một cây nó có thể đạt được năng suất là ba trăm ki lô gam. Và khi nhìn vào cây á, thì mình đừng có nhìn ở bên trên mà hãy nhìn ở dưới gốc cây, có sẽ có rất là nhiều trái cam ở bên dưới những tán lá này. Và các bạn có thể thấy là số lượng nó rất là nhiều, rất là nhiều loại, rất là nhiều trái ạ.
Good. ไอ้การแตก
เนี่ยอีกได้
แตกกอมันมันมันจากกิ่งแล้วเข้าสู่
อ่าอีกได้อีกได้
สู่ไอ้นี่เลยเหรอ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องตัดมันไม่ต้องอะไรมันเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่คือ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 เนี่ยอาจารย์ท่านถามว่าบางทีอ่ะการที่มันแตกใบเยอะๆมันมีผลไหมหรือไม่เกี่ยวส้ม
ฮะ ใบเยอะไม่ไม่เป็นไรครับใบเยอะคือว่ามันเลี้ยงต้นดีอ่ะ
อืม
ยิ่งใบเยอะยิ่งเลี้ยงต้นดีอ่ะเลี้ยงลูก
อ๋อ
อืม
ไอ้สวยอ่ะ
อืม
อืม
คือมันคลุมลูกคลุมอะไรเนี่ย
อ
อื
ื
ม
ม
อ่าถ้าถ้าใบน้อยนะ ลูกมันจะไม่ค่อยโตนะ
อ่า
เลี้ยงลูกไม่ไปโตอ่ะ
อืมอืม
แต่ใบเยอะๆได้ดีนะยิ่งใบ
เนี่ยอย่างเงี้ยแตกเห็นไหม
He said he
เยอะยิ่งดีอ่ะ
วิธีการแตก
said um
เออ
after using super green,
อืม
there's many leaves.
Yes.
Okay, the good it's good for oranges.
Yes.
Okay, if uh, no leaves, the orange not a good not a good orange.
Yes.
Okay, go ahead.
À.
แต่ว่าที่นี่คือเขามีเทคนิคคือว่าทีนี้คือปัญหาอะไรคนบอกว่ามีน้ำเนี่ย
อ่า
วัชพืชหนูมันจะเยอะแต่
อืม
อ่า
พอที่นี่ถ้าดูแลข้างล่างดีอ่ะ
อ่า
อืม
มันจะไม่มีหนูที่ที่นี่หนูหนูเยอะใช่ไหมพี่ต้องเล่าให้ฟัง
เออ อ่า หนูก็คือเยอะแต่ถ้าทำข้างล่างให้เตียนๆก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
อ่า มันจะแก้ปัญหาเพราะหลายคน
อืม
อ่า
บอกว่าทำไมไม่ตัดให้มันแบบว่าโปร่งๆแต่
อืม
อืม
นี่เขามองว่าถ้าข้างล่างตรงตรงต้นไม้หรือว่าตรงเนี้ยมันโล่งหนูมันจะไม่มา
อ่า
อืม
ถ้ามาแล้วมันมากินปั๊บมันก็จะเสียหายเขาแก้ปัญหา
อ่า อ่า
อืม
อย่างนี้
อืม
เทคนิค
อ่า
Ờ, khi sử dụng Super Green thì nó mang lại hiệu quả khác, đó là bạn sẽ thấy là cây trên cây cam sẽ có nhiều lá, rất là nhiều lá và điều này sẽ rất là tốt cho cam.
อืม
ครับ
วันนี้นะครับบทสรุปของการมาเจอซูเปอร์กรีนคุณเขียวของเรา
ครับ
นะครับซาเช่ฮิวมิกเอ็กซ์ต้า
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงในไร่ส้มและระบบนิเวศวิทยาของพี่เป็นยังไงบ้างครับส้มดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็ดีครับดีดีว่าก่อนๆเยอะเลยปีก่อนๆเยอะเลยอ่ะ
อ่าครับผม
ครับ
ถ้าตีเป็นเงินปีหนึ่งปีก่อนๆยังไม่เจอคุณเขียวขายได้ประมาณกี่แสนนะ
แล้ว ก็ ว่าสักสี่ห้าแสนด้วยนะ
สี่ห้าแสน
ต่อปีอะนะ
อ่า
อ่า
ครับผม
ครับ
แต่นะตอนเนี้ยมาเจอคุณเขียว
ก็แต่เป็นล้านเลย
อ๋อนะครับอาจารย์ครับเท่าตัว
<laughs> ครับ
ห้าแสนกับขึ้นมาอีกห้าแสนเกษตรกรอย่างนี้คือมีความสุข
เออ คือละ ครับ
happy มาก
ครับ
นะครับหนึ่งมีความเปลี่ยนแปลงสอง
ครับ ครับ
ต้นสุขภาพส้มสวยไหม
สวยครับสวย
สวยยังไงบ้างครับพี่แตกยังไงบ้าง
เอาใบใหญ่เออลูกก็ใหญ่แล้วก็มันแตกตลอดทั้งปีอ่ะ
อืม อ่า
หาแตกบ่อยอ่ะ
ได้ผลผลิตทั้งปีแต่เราบอกว่าเก็บปุ๊บดอกออกเม็ด
ครับ อ่าอ่า
ลูกเล็กออกก็ได้ได้เก็บทุกเดือนมีเงินเข้าทุกเดือนอ๋อครับผมเรื่องระบบเรื่องน้ำนะครับเชื่อเขาไหมว่าคุณเขียวจะทำให้น้ำสะอาด
อ่า เอ้ยได้อ่าได้เก็บอีก อ่าครับ น้ำก็สะอาดครับ ครับ ก็ดินดีน้ำก็ดีด้วย
อ่านี่ฮะชัดเจนนะ
<chuckles>
happy นะ
ครับครับ
เยี่ยมเลยนะ
ครับ
อ่าโอเคครับอาจารย์ครับ
Uh, we are finalized before we go. Uh, before he used the super green, he was making like uh, five hundred thousand bahts per year. Now after using super green, he makes one million bahts per year,
Double.
double. Okay. So and plus the environment's good, the water's good, the soil's good, and that make
Everything is good.
everything's good and money is good
Five hundred thousand baht.
Yep.
And then
per year. And then after using uh, super green, making one million.
one, yes, one million.
Mm.
Okay.
Okay, go ahead.
Um, sau khi sử dụng Super Green thì hiệu quả mang lại thật tuyệt vời. Như trước đây thì một năm anh ấy có thể kiếm được năm năm trăm ngàn bạc thôi, nhưng bây giờ anh ấy đã kiếm được một triệu bạc trên một năm. Đó là sự, sự hiệu quả tuyệt vời của Super Green mang lại cho vườn cam của người nông dân này. Và ngoài ra thì Super Green không chỉ mang lại sự hiệu quả tốt cho cây cam mà còn cho đất và cho nước nữa.
Mọi thứ đều trở nên xanh tươi hơn, tốt hơn. Everything is good.
Good.
Good อ่ะโอเค
Okay.
ภาษาเวียดนาม ถ้าตลาจากซาเช่ภาษาเขาซาเช่ซุปเปอร์ลิง
Sachet. So how you say sachet in Vietnamese?
Uh, sachet.
Sachet, how you say it?
ซุปเปอร์ลิง
Gói.
Gói?
Gói.
Gói lói?
คุณเขียวแล้วนะ
One sachet is one, một gói.
The name is sachet.
ถ้าบอกว่าคุณเขียวเยี่ยมอะไรเงี้ยภาษาเขาอ่ะ
Okay.
Super
Say you say uh, in English, uh, in your in Vietnamese, คุณเขียวเยี่ยม
เขาอยากเข้ามา
Con kiểu gì?
เยี่ยม
เยี่ยม
Diêm.
Uh, very good.
ไปเลยกด
Super green, very good. How you say in Vietnamese?
Super rất tốt.
อ่ะ
อะไรนะ
Super rất tốt.
อ่ะซุปเปอร์ลิงลกตบ
โต๊ะ
Tốt.
อ่าโอเคโอเคโอเค โอเค
Uh, one, two, three นะ Super green
Super rất tốt.
ชี้นะอ่ะโอเคซุปเปอร์ลิง
Super rất tốt.
ซุปเปอร์ลิง
Rất tốt.
ซุปเปอร์ลิง
Rất tốt.
เย้โอเค thank you thank you ขอบคุณอาจารย์ครับ
เดี๋ยวปลดนี้
ซุปเปอร์กรีนคุณเขียวปนี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คุณเขียวปนี่ เยี่ยม คุณเขียวปนี่ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมจริง